สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับด็อกเตอร์หมอหมีนะครับก็ในวันนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ เราเนี่ยไม่ค่อยสนใจนะฮะวันนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนนะครับแต่เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องกระดูกมากนักนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของยาที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับกระดูกพรุนหรือกระดูกบางนะครับปกติแล้วเนี่ยกระดูกเนี่ยนะมันคือ เกิดจาก กลไกการดูดซึมแคลเซียมและการเอาแคลเซียมในเลือดเนี่ยมาจับอยู่ในกระดูกนะครับแต่ปัญหาของกระดูกพรุนหรือกระดูกบางจริงๆแล้วเนี่ยมันมีองค์ประกอบกันหลายอย่าง ซึ่งคนทั่วๆไปในปัจจุบันพูดถึงอยู่ตัวเดียวเลยคือเรื่องของแคลเซียมใช่ไหมฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการนำมาใช้เป็นตัวเสริมหรือเป็นตัวบำรุงซึ่งมีการ ค้าขายกันเต็มไปหมดเลยนะครับเราจึงพูดถึงแค่เรื่องเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนที่สำคัญกว่านั้นเพราะแคลเซียมเนี่ยมันคือส่วนที่เข้ามาในร่างกายเราแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่สามารถดึงเข้าไปใน กระแสเลือดเราได้จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่ดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดของเราได้เนี่ยที่ทำให้แคลเซียมเข้าปุ๊บเข้าไปในกระแสเลือดของเราได้เนี่ยนะก็คือตัววิตามินดีที่คนไม่ค่อยพูดถึงแต่มีความสำคัญ วันนี้นะฮะใครที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะก็แชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของวิตามินดีที่เกี่ยวข้องกับ กระดูกบางหรือกระดูกพรุนนะวิตามินดีคืออะไรวิตามินดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคิดง่ายๆพอเวลาเรากินแคลเซียมเข้าไปในร่างกายในหลอดอาหารในลำไส้เราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่มีวิตามินดีนะ มันก็จะถ่ายทิ้งออกไปเลยนะฮะวิตามินดีเนี่ยมันเหมือนเป็นท่อที่ไป จับแคลเซียมตรงบริเวณลำไส้เพื่อที่จะเอาเข้าไปสู่กระแสเลือด นะครับถ้าขาดวิตามินดีแล้วหรือใครที่มีวิตามินดีในระดับต่ำเนี่ย ก็จะไม่สามารถทำให้แคลเซียมที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดได้ก็เหมือนเทแคลเซียมทิ้งลงชักโครกไปนั่นเอง นะครับนี่คือความสำคัญเพราะฉะนั้น เรามาทำความเข้าใจกับ วิตามินดีกันในวันนี้นะวิตามินดีเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2รูปแบบนะครับนะซึ่งรูปแบบแรกคือวิตามิน D2 เราสังเคราะห์เองไม่ได้วิตามิน D2 เนี่ย มันจริงๆหลักๆเนี่ยมาจากเห็ดหอมนะครับเราสามารถบริโภคได้จากเห็ดหอมนะฮะซึ่งมันเป็นผลผลิตจากพืชนะครับส่วน D3 นะ D แล้วก็เลข3เนี่ย มันจะมาจากเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่เป็นอะไรเป็นพวกปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาแมคเคอเรลนะครับถ้าใครที่บริโภคปลาพวกนี้โอกาสที่จะวิตามิน D3 น้อยก็ยาก อีกอันนึงคือ D3 จะมาจากผิวหนังของเรานะฮะผิวหนังของเราเนี่ย มันจะนำลำเลียงเนี่ยตัว VitaminD ที่ ยังไม่ได้เป็น D3 เนี่ยเข้ามาแล้วพอ ร่างกายเราเนี่ยโดนแสงความยาวคลื่นสั้นเนี่ยนะฮะปุ๊บเข้าไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนให้เกิดวิตามิน D3 เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในประเทศไทยเราเนี่ย วิตามิน D3 ไม่ควรที่จะ น้อยถูกไหมฮะคนในประชากรในประเทศเราเนี่ย วิตามิน D3 ควรจะพอ แต่ปรากฏว่าเรามีงานวิจัยนะฮะที่รามาก็ทำละที่ขอนแก่นก็ทำละ นะ ปรากฏว่าคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับวิตามิน D3 เนี่ยนะ ต่ำกว่าระดับปกติเนี่ยหรือขาดเนี่ยประมาณ 50-60% ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเหตุผลเพราะอะไร หนึ่งนะฮะประเทศไทยคนเราเนี่ยเป็นคนที่มีผิวที่ไม่ได้เป็นผิวขาวนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีเมลานินเนี่ยที่ทำให้มันเป็นผิวสีดำหรือผิวสีคล้ำของคนประเทศเราเนี่ย จึงทำให้ แสงเนี่ยมันเข้ามาได้ยากขึ้นเมื่อเข้ามาได้ยากขึ้นจึงทำให้การเปลี่ยนเป็นวิตามิน D3 เนี่ยมันยากขึ้นนะครับประกอบกับ คนในประเทศเราเนี่ยมีค่านิยมที่เราอยากจะขาวเพราะฉะนั้นพอเดินออกไปข้างนอกปุ๊บเราก็จะไป กลางแดดแต่ว่าถามว่าผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังมีการถกเถียงกันอยู่เรื่องของ ออกไปโดนแดดเยอะๆเดี๋ยวจะกลายเป็นมะเร็ง ผิวหนังก็เป็นไปได้นะครับแต่ ถ้าเกิดไม่โดนแดดเลยวิตามินดีมันก็จะต่ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่า แล้วความยาวคลื่นไหนเวลาไหนในการที่จะไปโดนแดดเนี่ยแล้วทำให้มันไม่เป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยได้ตอนนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่แต่เอาเป็นว่า ผมคิดว่าถ้าในมุมมองของหมอเนี่ยนะคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากให้มีระดับวิตามิน D3 ที่ปกติ เราก็ใช้ชีวิตเป็นปกติไปก็คือถ้าเราจำเป็นต้องโดนแดดก็ไปโดนแต่ก็ไม่ได้เป็นไปโดนตลอดเวลานะครับแต่ถึงอย่าถึงขั้นกับแบบโอ้โหออกไปเจอแดดประมาณ2นาที3นาทีเรากางแดดกางร่มอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ก็อาจจะเกินไปนะจึงอาจจะทำให้เรามีระดับวิตามิน D3 ที่ ไม่ เป็นระดับที่ปกตินะครับทีนี้ระดับวิตามิน D2 3เนี่ยทำไมต้องพูดถึง D2 กับ D3 D2 เนี่ย มาจากพืชซึ่งเกิดจากการบริโภคเราสร้างเองไม่ได้ D3 เราสร้างเองได้จากแสงแดดนะฮะและการกินปลาทีนี้พอ D2 กับ D3 เนี่ยเขา บริโภคเข้าไปแล้วได้สร้างขึ้นมาเองแล้วอยู่ใน หลอดเลือดปุ๊บเขาจะลำเลียงกันไปที่ตับแล้วก็ไปเปลี่ยนที่ไตให้มันเป็นรูป active form นะครับทีนี้ ทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้ เรามีการปัจจุบันเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่เป็นโรคไตมีโรคกระดูกพรุนนะครับใน2กลุ่มนี้นะให้รู้เลยว่า เราควรจะต้องตรวจระดับ วิตามินดีในเลือดนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าที่ควรจะเป็นคือไม่ต่ำกว่า30นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร30นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรนะฮะอันนี้เป็นความรู้ที่เราควรจะรู้นะครับนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมุติว่าเราเป็นกระดูกพรุนหรือกระดูกบางนะครับเรา เป็นโรคไตเนี่ยเราอาจที่จะต้องบริโภควิตามินดีทีนี้พอเราจะบริโภควิตามินดีเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับวิตามินดีปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ตามโรงพยาบาลเนี่ยมีอยู่2รูปแบบคือวิตามินดี2นะครับวิตามินดี2เนี่ย มันจะมีปริมาณ 20,000 IU นะครับ 20,000 IU ต่อ1เม็ด จากโดยทั่วๆไปเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีระดับ วิตามินดีต่ำกว่า30นาโนกรัมนะครับเราควรจะต้องได้รับ วิตามิน D2 เนี่ยประมาณ 40,000 ถึง 50,000 IU อันนี้คือของฝรั่งส่วนของคนไทยเราเนี่ยปัจจุบันที่เราใช้กันก็คือ 20,000 IU อาทิตย์ละเม็ดนะครับแล้วหลังจากนั้นกินไปประมาณสัก 8-12 สัปดาห์ให้ไปตรวจระดับวิตามินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของวิตามิน D3 ส่วนใหญ่เราก็แนะนำให้ ไป โดนแดดนะครับแต่ว่าโดนแดดก็อาจจะไม่ได้นานมากซึ่งถ้าเป็นผมเองผมก็จะเป็นแดดตอนเช้าที่มันไม่ได้เป็นแดดร้อนมากนะครับเพื่อที่ทำให้มันมีการสร้างวิตามินดีส่วนใหญ่ผมก็แนะนำสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเราอาจจะไปเดินรอบสวนลุมอะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะรับแดดแล้วทำให้ร่างกายเรามีวิตามินดี นะครับทีนี้ อีกอันนึงที่มีกินกันมากๆแล้วอาจจะมีปัญหาเนี่ยก็คือวิตามินดีที่เป็นรูป active form ก็คืออย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วมันไปที่ตับแล้วพอมันไปที่ไตปุ๊บเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นตัวที่สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับซึ่งปัจจุบันมียากินที่เป็นรูป active form หรือรูปที่นำมาใช้ได้เลยเนี่ย พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ย บางคนบริโภคเยอะเกินไป อย่างที่ผมบอกปกติระดับวิตามินดีมันไม่ควรจะเกินมันไม่ควรจะต่ำกว่า30นาโนกรัมปรากฏผมเคยเจอปีหนึ่งประมาณ 1-2 รายนะมาด้วยอาการชักเลยคือบริโภควิตามินดีมากจนเกินไปเกิน100นาโนกรัมปรากฏว่าชักต้องเข้า ICU นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องระวังปัจจุบันเอาเป็นว่าผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าใครเป็นโรคกระดูกพรุนหรือกระดูกบางเป็นโรคไตนะฮะ พวกนี้เนี่ยเราแนะนำให้ไปตรวจระดับวิตามินดีก่อนแล้วพอตรวจระดับวิตามินดีปุ๊บ ก็อาจจะต้องมีการบริโภควิตามินดีที่เป็นรูปที่ inactive หรือเป็นรูปที่ยังไม่ ได้มีการกระตุ้นให้มันสามารถใช้ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมี2ตัว1วิตามิน D2 ก็คือตัวที่กินอาทิตย์ละเม็ด2วิตามิน D3 ก็คือเป็นตัวที่กินวันละเม็ดนะครับนะทีนี้ในเรื่องของคนทั่วๆไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่า 60% ของคนในเมืองเนี่ยที่ มีระดับวิตามินดีต่ำทีนี้ เขาก็เลยบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยนะในคนทั่วๆไปเนี่ยเราแนะนำให้ บริโภค VitaminD นะครับ วันละ 800 IU นะครับ จริงๆ 600 ถึง 800 IU ในคนที่อายุน้อยกว่า 70 ปี ถ้ามากกว่า 70 ปีให้แปะเกิน 800 IU ขึ้นไป นี่คนก็จะงง เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้รับ VitaminD จากการกินยังไงยังไงพอบอกอะไรไม่ได้ฮะจริงๆแล้วนะครับ เพราะว่าการที่สังเคราะห์จากแสงและเปลี่ยนเป็น VitaminD ในร่างกาย มันก็ต้องไปตรวจในโรงพยาบาลเท่านั้น มันก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ตามท้องตลาดนะฮะ เช่นแคลเซียมบวก VitaminD นะฮะ วันนี้อยากจะพูดให้ทุกคนฟังคือ พอเวลาเราจะไปซื้อแคลเซียมเนี่ยให้เราหยิบขึ้นมาอ่านที่ฉลากก่อนนะครับ ถ้าสมมุติเราจะซื้อให้แม่หรือซื้อให้ตัวเองรับประทานเนี่ย สมมุติถ้าเราอายุน้อยกว่า 70 ปี เราให้ดูได้ว่าแคลเซียมบวก VitaminD VitaminD เนี่ยมันจะเขียนอยู่เลยว่า 600 IU 800 IU ถ้าเป็นคนที่สูงกว่า 70 ปี อายุสูงกว่า 70 ปี ให้กินที่ 800 IU ขึ้นไป ถ้าคนที่อายุน้อยกว่า 70 ปี ก็กินที่ 600 IU ขึ้นไปจนถึง 800 นะครับ นะ ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะขอสรุปนะฮะ โรคกระดูกพรุนหรือกระดูกบางเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับแค่แคลเซียมอย่างเดียว เพราะแคลเซียมเนี่ยการที่เรากินเข้าไปถ้าไม่มี VitaminD ที่เป็นท่อต่อเอาแคลเซียมเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันก็จะไม่เข้าไปในร่างกายเรา มันก็จะเหมือนเราเทแคลเซียมทิ้งลงถังขยะ VitaminD เป็นส่วนที่เราจะต้องดูอีกส่วนหนึ่ง ปกติถ้ากินแคลเซียมบวก VitaminD ให้เรากินวันละ 600 ถึง 800 IU ไปดูข้างกล่องด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เรื่องของ VitaminD สารที่เราไม่ค่อยพูดถึงกันแต่เป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ